สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo กันเนาะนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลายอย่างเลยแหละ แต่ว่าอยากมาให้โฟกัสที่ดันใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันนิดนึงก็คือว่าดัน DX นะครับ เป็นดัน DX 190 นะครับ ดันสุดท้ายที่เข้ามานะครับใน patch นี้เนาะ ซึ่งก็เป็นดันซีรีส์ดัน DX ที่เอาไว้ฟาร์มในส่วนของ Epic Boost เนาะโดยปกติ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนของเนื้อหาเชิงลึกกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง ZRCX Combo นะผมฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องนั้นก็มีคอนเทนต์ลงนะครับเป็นประจำเหมือนกันนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UG Phone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UG Phone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UG Phone ด้วยนะครับคือคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของดัน DX นิดหนึ่งจริงๆอะผมเข้าใจเลยว่าเจ้าตัวดัน DX อะหลายคนค่อนข้างจะอีนิดนึงเนาะก่อนหน้านี้เพราะว่ามันเป็นดันที่แบบถ้าให้พูดกันตามตรงถ้าไม่นับนะครับในตัวกิจกรรมที่ตัวเกมให้มาเนี่ยไอตัวอัปเกรดขออภัยอีเวนต์นะครับ dungeon ตรงเนี้ยที่ลดราคาต้นทุนดันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ขาดทุนง่ายมากใช่ไหมก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวดัน DX ก่อนหน้านี้เวลาเราลงกันอ่ะ มันจะเข้าเนื้อเยอะเขาเลยเอากิจกรรมที่เป็นในส่วนของกล่อง ALZ นะครับ เจ้าตัวอันไหนว่าหายไปไหนแล้วเนี่ยนี่อันนี้มาให้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพื่อลดต้นทุนดันให้เราลงดันในราคาที่ถูกลงได้ใช่ไหมแต่ว่า หลายคนอ่ะก็ยังจะไม่ค่อยลงนะครับในส่วนของดัน DX กันก่อนหน้านี้นะครับด้วยแต่ว่าณปัจจุบันนะครับในวันนี้นะดัน DX ดันสุดท้ายอะครับเข้าเรียบร้อยแล้วก็คือเจ้าตัว Hidden Tomb Key หรือว่าเจ้าตัว Ancient Tomb นี่แหละเข้าเรียบร้อยแล้วความสำคัญของดันนี้เข้ามามันมีอะไรบ้างจริงๆมันจะมีอยู่2เรื่องหลักๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าดันเนี้ยจริงๆอ่ะตอนแรกคนมองข้ามกันเยอะใช่ไหมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มน่าลงแล้วถามว่าน่าลงยังไงนะครับในประเด็นแรกเลยคือดันธาตุอ่ะมันมาครบแล้วเว้ยเพื่อนๆนึกออกปะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวหินธาตุที่เราดองๆกันไว้อ่ะมันมีหน้าที่แค่แบบเอาจริงๆเลยนะบางคนคือเอาไว้แค่ยัด NPC เพื่อเอา ALZ ใช่ป่ะแต่ว่า ตอนเนี้ยหน้าที่ของมันอ่ะได้ถูกทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็คือเราสามารถเก็บสะสมหินธาตุทั้งหมดทุกสี แล้วนำมาแลก Epic Boost Highest ได้นะครับเฮ้ยขออภัย Epic Boost Ultimate ดิเดี๋ยวเราตัดภาพไปกันอีกทีนึงนะครับตอนที่ผมจบดันนะเดี๋ยวขอ auto ดันรอบนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคจบดันแล้วมาเดี๋ยวพาไปดูกัน นะครับพอตอนนี้ดัน DX มันเข้ามาครบทุกดันใช่ไหมเพื่อนๆดัน DX 190 เนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถนะครับสังเกตนะเราเอาตัวคริสตัลนะครับที่เรามีเนี่ยไอตัวธาตุหินธาตุพวกเนี้ยนะครับเห็นปะ Crystal of Ice Crystal of Fire นะครับ of Wind แล้วก็ Earth เอามาเพื่อแลกนะครับ Epic Boost Ultimate ได้ละ คือปกติเนี่ย Epic Boost ขั้น High เนี่ยมันเอาตัว Elemental Crystal มาแลกใช่ป่ะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Elemental เนี่ยมันก็คือหินธาตุจากดัน DX แบบปกติไอ้ดัน DX ที่มันก่อนหน้านี้แต่ว่าถ้าจะเอา Ultimate นะครับ เพื่อนๆจะต้องลงดันในส่วนของดัน DX ที่เป็นในส่วนของDX 190 เซตนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันใช้อย่างละ 15 เม็ดนะครับ แล้วก็เราก็สามารถ craft ในส่วนของ Epic Boost Ultimate ได้ ซึ่ง Epic Boost Ultimate ตอนนี้นะณปัจจุบันนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าราคาแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบประมาณเท่าไหร่เนาะเพราะมันก็ไม่ได้มีขายแต่ว่าข้อดีของ Epic Boost Ultimate คือเวลาเราเอาของ craft เขียวอะครับที่เป็นของ Demon Knight อะมา craft ต่อ มันจะ เอามาใช้งานเป็นของที่แบบไม่ผูกมัดตัวละครได้ ซึ่งมันไม่ต้องปลดนึกออกปะมันไม่จำเป็นต้องปลดให้เสี่ยงแตกนะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะอย่างสมมุติถ้าเป็นเรียงราคาจากสูงก็ได้อะ เนี่ยไอของแบบอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะบางทีคืออันเนี้ยมันขึ้นว่าผูกมัดเมื่อสวมใส่ถูกไหมแต่ถ้าในทางกลับกันนะครับถ้าเราเอาของ craft เขียวแบบเนี้ยนะครับแล้วมาใส่ Epic Boost เห็นไหมอันเนี้ยมัน boost ได้3ครั้ง พอเรา boost เข้าไปอะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยจริงๆอันนี้ผมน่าซื้อมาใส่แล้วเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยจริงๆอันนี้น่าสนใจมากนะ แล้วก็เอามา boost นะครับ ถ้าเรา boost ติดเป็น craft ม่วงอะเราไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดขาย เพราะว่ามันจะปลดได้ตลอดเวลานะครับเรียกว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ย23 boost ได้อีกครั้งหนึ่งแรงกว่าก็จริงแต่ผูกมัดตัวละครนะครับ เนี่ยมันจะเป็น feeling ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น เฮ้ยนี่คิดได้เป็น19จริงๆอันนี้สวยเลยนี่380,000เอง ไม่ต้อง boost ด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ว่าคลิปนี้ <laughs> เราไม่ได้จะมาดูของกันนะครับอันนี้ boost ไม่ได้นะครับ สังเกตดีๆ ทีนี้นะครับใจความสำคัญคือ 1 เลย Epic Boost เข้าแล้วนะครับทำให้เราสามารถนะครับที่จะ boost item ขึ้นมาได้ 2 คือเดี๋ยวผมให้ไปดูหน้าเว็บอีกรอบหนึ่งเจ้าตัวหน้าเว็บเพื่อนๆสังเกตไหมตอนนี้มันมี Soul Stone เข้ามาแล้ว ซึ่ง Soul Stone นะครับเลเวล6นะครับ drop ที่ดัน DX เท่านั้นนะครับนี่บอกว่ามัน drop ที่ดัน DX ไม่ใช่เท่านั้นต้องบอกว่ามี drop ในดัน DX เนี่ยดัน DX จะ drop หิน stone เลเวล6เท่านั้น ซึ่งตัวหิน stone เลเวล6เนี่ย stat มันค่อนข้างโอเค คือถ้าเราไม่ลงดันนี้เนี่ยเราจะไปลงดันอื่นก็ได้นะครับ จะไปลงขวดเขียว ขวดขาว Tempus Mirage Celestia หรือแบบอะไรก็ตามอะพวกนั้นได้หมดนะครับ เราจะลงในพวกนั้นก็ได้ แต่ว่าดัน DX แบบผมมองว่าเป็นดันที่มันค่อนข้างจะน่าฟาร์มประมาณหนึ่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะว่า1เนี่ยมันมี Epic Boost ถูกปะล่ะ2คือนะครับเนี่ยดูนะโซน Soul Stone เลเวล6นะครับ stat ที่เรามีโอกาสจะสุ่มได้นะครับ Defense นะครับ Damage Reduce Ignore Pen Defense Rate แล้วก็ Evasion นะครับ stat ตรงนี้มันเป็น stat ป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมตินะครับเราจะตีบวกเพื่อเอา Soul Stone Effect เนี่ย แล้วก็ถ้าเราจะฟาร์มเพื่อหาเนี่ยดันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า Soul Stone เวลาตีอ่ะเราต้องตีเพื่อให้มันติดให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ได้ลิงก์สูงที่สุดด้วยถูกไหมนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมตินะครับมองว่าแบบเอ้ย stat มันไม่คุ้มเลยไม่ได้อยากใช้ ผมให้ดูนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ Soul Stone ผมให้คุณดูอันนี้ ณ ปัจจุบันนะ อันนี้คือปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่ง Soul Stone นะครับเลเวล6เดี๋ยวเปลี่ยนราคามาเป็นต่ำสุดด้วย นี่เห็นป่ะ ตกแล้วอันละ18,000นะครับ ซึ่งอาจจะลงอีกแหละ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ แต่ว่า Soul Stone เลเวล6นะครับ นี่ถ้า stat ดูหน้านี้ก็ได้นี่หว่านะครับเนี่ยเวลาสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสได้ stat พวกนี้ใช่ไหมซึ่งนะครับ Soul Stone อ่ะ ตอนนี้มันราคา 18,000ถ้าสมมติเรา drop ไม่รู้แหละ10รอบอาจจะ drop สักหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจ rate drop เหมือนกัน มันก็ช่วยลดต้นทุนให้เราได้อีกนะครับ Soul Stone หรือจะเอามาตีบวกเองใช้เองก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูด้วยเพราะตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือมีตัว Soul Stone เข้ามาเพื่อลดต้นทุน 2 คือณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีกิจกรรมนะครับ support ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับที่ทำให้เราสามารถซื้อนะครับใบดันได้ในราคาที่ถูกลงด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับตัวในเกมเองอ่ะก็ลดราคานะหิน DY ลงเหมือนกันจากที่ตอนแรกเนี่ย เวลาเราจะซื้อดัน DX พวกเนี้ยหิน DY อ่ะมันจะใช้ 10 เม็ดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันอ่ะใช้เพียงแค่ 5 เม็ดเท่านั้นเองนะครับนี่ให้ดูเห็นปะใช้หิน DY เพียงแค่ 5 เม็ดเท่านั้นก็คือถือว่าถูกลงทุกช่องทางเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันส่งผลกับดัน DX ทั้งหมดนะเห็นปะ DX อันอื่นก็ลดนะครับเนี่ยสมมติเฟรมเนตใช่ไหมก็จาก 10 ก็เหลือ 5 ที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องเป็นดัน DX ตัว Tombstone นะ เพื่อนๆไปลงดัน DX เก่าๆ อันนี้ก็ได้เห็นปะเฟรมเนตอ่ะผมก็ซื้อมาแล้วของ week นี้นะครับ20 ชิ้นนะครับเพราะว่าซื้อหน้าเว็บอ่ะมันถูกกว่ามันตกอันละ 2 บาทเองแต่โอเคอาจจะต้องมี Arc Gem เยอะหน่อยอะไรเงี้ยซึ่ง week นี้ผมซื้อไปแล้ว แต่ว่าความคุ้มมันอยู่ตรงนี้ครับสมมติเราลงดัน DX ด้วยตัว Arc Gem อย่างเงี้ยมันจะคุ้มมาก เพราะว่าต้นทุนเราจะถูกมากใช่ไหมแถมเขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะได้ชัวร์ๆตอนจบดันก็คือเงินอย่างน้อยคือ 5M 2 คือได้ยังได้ลุ้นของนะครับที่ยังอยู่ใน dungeon อยู่ถูกไหม3 คือมีหินธาตุเว้ยเพื่อนๆ แล้วหินธาตุก็ยังเอาไป craft Epic Boot ต่อได้อีกนะครับแล้วนะครับก็ยังมี drop Soul Stone level 6ที่เราจะเอามาใช้เองก็ได้นะครับ เพราะว่า Soul Stone อ่ะเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ Soul Stone ที่เป็น 7 ช่องอันเนี้ยเราต้องใช้หิน Soul Stone คือต้องบอกก่อน Soul Stone อ่ะ1ชิ้นต่อ 1 ช่อง1เลเวลต่อ 1 ช่อง สมมติเนี่ยเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5เลเวล6ยังไงสุดท้ายอ่ะ Soul Stone level อันนี้มีแค่ 4 ใช่ไหมอันนี้แค่ 5 นะครับขออภัยอันนี้6นะครับอันนี้ 7 นะครับคือ Soul Stone อ่ะในแต่ละช่องอ่ะมันใช้ของตัวเอง 1 อัน หมายความว่าถ้าคุณจะทำ Hexacle อ่ะคุณต้องใช้หิน Soul Stone level 6จากดัน DX อยู่แล้ว ถ้าคุณจะทำ Hexacle อ่ะคุณต้องใช้ Soul Stone level 6จากดัน DX อยู่แล้วเว้ยนึกออกว่าถ้าเราจะลดต้นทุนนะครับเพื่อที่จะไปลงดันที่เขาเรียกว่าคุ้มค่าแล้วได้ของมาใช้ด้วยได้ 2 ทางมีทั้ง Epic Boost Soul Stone ผมว่าดัน DX น่าจะจบไวสุดแล้วก็คุ้มสุดมั้งนะณตอนนี้นะครับต้องลองดูอีกทีนึง แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าดัน DX ค่อนข้างน่าสนใจณในช่วงที่มี Soul Stone เข้ามานะครับยังไงก็ใครลอง test แล้วคุ้มไม่คุ้มยังไงบอกได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันวันนี้นะครับดัน DX เข้าแล้วครบเซตทุกชิ้น เดี๋ยวผมไป test มานะครับว่ายังไงคุ้มไหมขาดทุนหรือเปล่าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับแล้วมาสรุปผลกันนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับแล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอฟาร์มนะครับหา Soul Stone ก่อนอาจจะขายก่อนด้วยซ้ำช่วงแรกราคาน่าจะสูง แต่มันใช้ปริมาณเยอะดีไม่ดีอาจจะต้องเอามาใช้เองทั้งหมดนะครับเพราะอย่าลืมนะ Soul Stone ทุกครั้งที่เรากดใช้มันจะเป็นการสุ่ม stat แล้วต้องตีบวก ถ้าตีไม่ติด stat ไม่สวยต้องรีทิ้งเพื่อตีใหม่ เพราะฉะนั้นดัน DX ค่อนข้างน่าสนใจถ้าจะฟาร์ม Soul Stone เพื่อใช้เองนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเพราะว่า Soul Stone level 6 drop จากดันนี้หมายถึงว่าสูงสุดแล้วนะครับ Soul Stone 7 มาจากกิจกรรมเท่านั้นเลยอย่าลืมนะครับ ถ้าจะฟาร์มเพื่ออัพตัวละครดัน DX Premium ขออภัยดัน DX 190 ทุกดันนะครับเป็นทางเลือกที่ดีนะช่วงนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ